โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมจะทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับน่าเล่นและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและ add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กับ Add-on World Animals นะครับผมก็วันนี้ก็เป็น add-on สัตว์นะครับผมเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับก็พอลง add-on มาก็จะมีสัตว์เนี่ยสัตว์แปลกๆเกิดนะครับผมนี่ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นหมูป่านะครับผมอ่าก็ตามนี้เลยแล้วก็อ่าตรงนั้นก็จะเป็นอ่าต้นมะพร้าวใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับผมนี่มีลูกมะพร้าวด้วย เอาเก็บได้ปะ <laughs> ทุบแตกเลยอ่ามันมันก็จะสุ่มเกิดตามนี้เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยแล้วก็มีปูมีปูด้วยนะครับผมก็มีสัตว์เกือบทุกชนิดเลยนะก็เกือบเกือบนะเกือบทุกชนิดนะครับอ่าบางชนิดก็ไม่มีนะ โอเคมีอะไรอีกเปล่าในใต้ทะเลต้องมีปลาครับผมต้องมีฉลามสักตัวเลยนะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า add-on นี้มีลูกเล่นอะไรกันบ้างครับก็อย่างแรกเลยก็จะเพิ่มของมาตามนี้เลยครับก็จะมีชุดเกราะด้วยนะครับผมแล้วก็มีอาวุธเพิ่มมานะครับผมนี้เต็มเลยนะแล้วก็มีของอีกมากมายครับผมนี่มีชุดอ่าใส่ที่เอาไว้ใส่สวมใส่ให้สัตว์อะนะครับแล้วก็มีนี่มีแร่ใหม่นะครับผมมีของนู้นนั่นเต็มเลยอาหารใหม่ก็มีนะอ่าแล้วก็มีผ้าพันคอที่สวมใส่ให้พวกสัตว์นะครับ โอเคแล้วก็แน่นอนครับก็ต้องมีไข่ spawn ครับผมโคตรเยอะบอกเลย <laughs> ผมรีวิวไม่หมดหรอกนะครับก็ อ่ารีวิวคร่าวๆก็แล้วกันนะครับสำหรับ add-on นี้ อ่ามีอะไรอีกปะมี <laughs> มี มี มีเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น zebra sofa นะครับผมก็จะเป็นม้าลาย <laughs> ม้าลายโอ้กูนึกว่า bedrock <laughs> ม้าลายเลย นี่นี่คือเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ add-on นี้นั่งได้ไหมนั่งไม่ได้นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเฉยๆโอเคโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุดกันก่อนครับชุดแรกก็จะเป็นชุดอ่าจระเข้ป่ะเออน่าใช่ครับนี่ <laughs> เฮ้ยชุดน่ารัก ดูดิเฮ้ยตอนวิ่งมีพังงาพังงาปากด้วย <laughs> ดูดิน่ารักนะครับผมนี่ชุดนี้น่ารักมากอ่าตามนี้เลยครับสำหรับชุดอะไรแบบจระเข้นะครับน่าจะใช่แหละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดแร่ใหม่นะครับผมก็จะเป็นแร่รูบี้นะครับผมหรือแร่ทับทิมหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับนี่จะเป็นชุดเกราะแดงๆแบบนี้เลย ก็น่าจะทนทานกว่า netherite ละมั้งแต่ผมว่า netherite ทนทานกว่านะน่าจะใช่นะครับผมอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นหมวกเหมือนหมวกอ่ะนักสำรวจอ่ะนะครับเนี่ยเป็นหมวก นักสำรวจแบบนี้เลยนะครับผมหมวกโคตรเล็กเลยดูดิ <laughs> เล็กกว่าหัวผมอีกแล้วก็นี่เลยครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวนี้ดีกว่าก็จะเป็น Butterfly Wing นะครับผมก็จะเป็นปีกผีเสื้อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกสีสักสีอ่ะสีแดงละกันนะครับมาแล้วก็เอาปีกมาด้วยนะครับซึ่งวิธีการใช้นะครับผมเราก็แค่เอา elytra เนี่ยไปใส่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาปีก Butterfly เนี่ยปีกผีเสื้อนะครับไปใส่ช่องมือซ้ายแบบนี้ครับผมนี่เราก็จะมีปีกผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสามารถบินได้เหมือนเดิมนะครับก็มันก็ร่อนได้นะครับเนี่ยมันไม่สามารถบินขึ้นได้นะครับผมมันก็จะเป็นการแบบเหมือนใช้ปีกในเกม Minecraft อะนะครับมันต้อง ร่อนจากที่สูงเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองดู มา ปึ๊บนี่นะครับผมมา ตามนี้เลย นี่ผีปีกผีเสื้อเฮ้ย แล้วตอนนี้ครับก็จะเพิ่มอาวุธมาตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นดาบนะก็จะมีพวกแร่ใหม่นะครับแล้วก็เป็นอ่าดาบเขี้ยวของอะไรนี่แหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าหอกฉลามนะครับแล้วก็เหมือนอ่าเป็นดาบฉลามนะครับผมอ่าตามนี้เลยก็อันนี้ก็จะทำจากฟันฉลามทั้งนั้นเลยนะครับต้องน่าจะต้องไปฆ่าฉลามแล้วก็น่าจะได้ของชิ้นนี้มาโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวพวกสัตว์กันบ้างครับผมก็ผมจะรีวิวสามตัวแรกก่อนนะตัวแรกก็จะเป็นช้างครับผมมาปึ๊บนี่อันนี้คือช้างนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับผมโดยวิธีการก็คือเราต้องมีกระดูกสีทองนะครับผมนี่ต้องมีกระดูกสีทองวิธีการครับก็เอากระดูกไว้ตรงกลางแล้วก็เอาทองไอ้นักเก็ตอะไอ้ทองเศษเล็กๆอะเศษทองอะเอารอบล้อมรอบกระดูกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเลี้ยงกันวิธีการเลี้ยงก็กดเลี้ยงเหมือนตอนเราเลี้ยงหมาเลยนะครับมาเนี่ยแล้วมันก็จะหัวใจขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถขึ้นไปขี่ได้ด้วยนะครับผมนะตามนี้เลยเนี่ย ตอนนี้เรายังแบบไม่สามารถบังคับมันได้นะครับผมเนี่ย มันจะบังคับไม่ได้ครับวิธีการบังคับมันครับผมเราต้องมีอันนี้ครับนี่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมี เกาะช้างแล้วก็มีที่ขี่ช้างอยู่เดี๋ยววะแป๊บนึงนะอ่ะนี่ครับที่ขี่ช้างนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเกาะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเกาะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับมาเดี๋ยวเราจะใส่ที่ขี่ช้างปั๊บปึ๊บนี่อันนี้คือที่ขี่ช้างนะครับผมอ่าเป็น saddle นั่นเองแล้วก็อ่ะเดี๋ยวสวมเกาะให้ด้วยปึ๊บนี่ <laughs> โคตรเท่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองขี่ดูโอเคตอนนี้เราก็สามารถบังคับช้างได้แล้วนะครับผมวิ่งเร็วอ่าวิ่งเร็วไม่ได้ครับอ่ะเดินได้แค่นี้นะครับเอ๊ตามนี้เลยว้าช้างดูเท่อย่างวะ <laughs> นี่เลยช้างผ่านไปครับตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าตัวอะไรวะอ๋อเหมือน อะไรนะนกกระจอกใช่ไหมนกกระจอกเทศใช่ใช่ใช่บอกว่าเออช่างมันเถอะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละนะครับซึ่งเราสามารถใช้กระดูกเนี่ยเลี้ยงสัตว์ได้ทุกตัวเลยนะครับมาปึ๊บโอเคตอนนี้ผมอันนี้เป็นเจ้าผมเป็นเจ้าของมาเรียบร้อยแล้วจะเดินตามอะไรนักหนาวะฮะก็เหมือนเดิมครับถ้าเราขึ้นไปขี่ครับผมเนี่ยมันจะบังคับอะไรไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะก็วิธีการบังคับเราก็ต้องมีอันนี้เลยนะครับเป็น saddle ของอ่านี่ครับไอตัวนี้เลยนะก็ใส่เข้าไป นี่ก็จะตามนี้เลยครับผมแล้วก็ เราสามารถใส่ธงเข้าไปได้ด้วยครับ ปึ๊บนี่ ก็ให้รู้ว่าเป็นอันนี้เป็นเจ้าของของเราอะไรเงี้ยนะครับซึ่งธงเนี่ยมันมีหลายสีนะครับผมเนี่ยมีสีน้ำเงินเขียวส้มแดงเหลืองนะครับอ่าตามนี้เลยพอเราใส่ saddle ปุ๊บเราก็สามารถบังคับมันได้แล้วครับนี่ เอ๊ก็เฮ้ยอันนี้เร็วเร็วอยู่นะก็เร็วอยู่นะเออเร็วอยู่นะครับแต่ไม่เร็วเท่าม้าหรอกอีอีแล้วเรายังสามารถให้มันนั่งลง ตกใจหมดแล้วเราสามารถให้พวกสัตว์เนี่ยที่เราเลี้ยงนะครับสามารถให้มันนั่งได้ครับโดยการกดย่อแล้วก็กดซิทนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยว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 นะ อันนี้อันนี้มันแป๊บนึงเดี๋ยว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 อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่นั่งแล้วอันนี้มันเอาหัวหัวหัว หัวจมดินแป๊บนึงนะ ขอขี่มันออกไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว <laughs> ตลกอะดูดิ มันเอาหัวมุดดินแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้นั่งแล้วเออช้างเนี่ยมันยังนั่งอยู่แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่นั่งแล้วครับ มันเอาหัวมุดดินนะครับ <laughs> โคตรตลกนะครับผมอ่ะแล้วก็วิธีกดยืนก็กดย่อแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมโอเค ตามนี้นะครับสำหรับลูกเล่นอ่าก็ใช้ได้สำหรับตัวเลยนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูน้องเพนกวินกันดีกว่านะครับผมน้องเพนกวินของเราปุ๊บนี่น้องน่ารักนะครับผมเฮ้ยน่ารักมากเลยดูดิเพนกวินตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราลองเลี้ยงดูปุ๊บเฮ้ยอ่ะให้มันนั่งดิ เฮ้ยน่ารัก น้องน่ารักดูดิเฮ้ยน่ารักว้าวว้าวเออใช่เราสามารถใส่ผ้าพันคอให้เพนกวินได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองใส่ดูปุ๊บอุ้ยโทษโทษโทษเฮ้ยใส่ผ้าพันคอแล้วน่ารักขึ้นเลยดูดิ นี่น่ารักมากเออผ้าพันคอเนี่ยมันมีหลายสีนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยครับมันเยอะนะครับผมนี่แต่สีน้ำเงินเอ้ยผมชอบสีน้ำเงินว่ะ เฮ้ยน่ารัก น่ารักมากเฮ้ยแล้วน้องจะเดินตามเราปะเนี่ย อุ้ยท่าเดินน่ารักมาก โอ้ ท่าเดินโคตรน่ารักดูดิ ดูน้องดิ มาโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวพวกสัตว์ที่เหลือกันนะครับผมอันนี้ผมก็เอามาคร่าวๆนะผมก็สุ่มๆมานะครับผมมาเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันปึ๊บอันนี้เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็น อ่าคล้ายๆหนูนะเออนะครับผมโอเคต่อไปอันนี้ crocodile อันนี้คืออ่าไม่ใช่สัตว์นะครับอันนี้คือ crocodile ที่มันใช้ผลทรายอะนะครับผมผลปีศาจทรายทุยน้ำมันวันพีชนะครับอันนี้คือจระเข้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเฮ้ยเดี๋ยว ไปหนึ่ง อันนี้นกนกนกแก้วเหรอไม่ไม่รู้อ่ะปึ๊บนี่อันนี้คือจระเข้นะครับผมมา <laughs> หน้าตามดุจังวะ เออนะครับผมนี่คือจระเข้นะครับโอเคต่อไปครับผมเป็น butterfly นะครับผมนี่อันนี้คือโอ้โห ผีเสื้อตัวโคตรใหญ่เลย โอเค อันนี้คือผีเสื้อโอเคมันตัวใหญ่มากนะครับมาต่อไปก็เป็น deer นะครับผมนี่กวางเรนเดียร์ไม่ใช่ต่อไปก็จะเป็นกอริลลาปึ๊บเอ้าทำไมตัวทำไมตัวเล็กจังวะอ๋ออันนี้ลูกมันโอเคอันนี้ตัวใหญ่นะครับผมนี่ก็อันนี้คือกอริลลาต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย Scarlet King Snake เหรอ วิ งูเป็นงูครับผมงู มีกี่สีเนี่ยมีสีเดียววิโอ้อันนี้ตัวใหญ่เอาเอาผมผมนึกว่ามันตัวแค่นี้อ๋อมีตัวใหญ่อีกโอเค เอามันมันมันสุ่มได้แค่ตัวเล็กอะเอาช่างมันละกันนะครับโอเคต่อไปอันนี้เป็นวาฬปะน่าจะใช่วาฬนะเดี๋ยวลองดูสิ ปึ๊บโอเคเป็นวาฬจริงด้วยครับอ่านี่คือปลาวาฬนะครับผมโอเคไปอยู่น้ำลึกหน่อยไปไปไปขยับไปหน่อยอ่ะต่อไปก็จะเป็น rhino ครับ ตัวร้ายของสไปเดอร์แมนนี่ อันนี้คือ rhino นะครับผมก็เป็นแรดนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น duck เป็ด ปึ๊บโอ้เป็ดน้อย กับกับมีลูกไหมมีลูกมันไหมเอาไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเซตต่อไปกันโอเคมามาถึงเซตต่อไปครับก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นหนูนะครับผมเป็นแรดนั่นเองนะครับต่อไปอันนี้ killer วานโหวานนักล่าว่ะมา ปึ๊บโอ้อันนี้คือวานนักล่านะครับผมนี่ก็จะตัวเล็กกว่าวานในตัวนั้นนะ อ่าตามนี้เลยนะครับสำหรับวานนักล่าต่อไปครับอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยแมวน้ำใช่ปะหรือไอตัวอะไรวะเขาเรียกอ่า จะ ตัวตัวอะไรสักตัวสักอย่างเลยแหละนะครับแต่มันเหมือนแมวน้ำมากเลยนะเออก็น่าจะแมวน้ำมาแหละนะต่อไปครับตัวอะไร อะไรวะ ตัวอ๋อ มันเป็น อ่าเขาเขาเรียกว่านะหอยหอยเหรอเปลือกหอยนะครับผมเป็นอ่ามีไข่มุกอยู่ข้างในนะครับนี่อันนี้คือไข่มุกใช่ไหมขาวๆนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นฉลามมาฉลามปึ๊บ <laughs> ฉลามตัวเล็กจังวะ โอเคอันนี้คือฉลามนะครับนี่ตามนี้เลย อุ้ยมีมีสีเข้มสีอ่อนด้วยโอเคต่อไปก็จะเป็นอะไรมังกรโคโมโดมาไหนดูซิปึ๊บ ว่า <laughs> อันนี้คือมังกรโคโมโดนะครับ โอเคต่อไป panther panther คืออะไร อ๋อเสือดำโอเค <laughs> เสือดำโอเคต่อไปตัวอะไรปึ๊บ ตัวตัวอะไรกิ้ง คล้ายๆกิ้งกะตัวอะไรวะ ตัวใครรู้ก็บอกด้วยนะถ้าผมบอกอะไรผิดก็ขออภัยด้วยครับมันอยู่ใน Minecraft แบบผมดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะมาตัวต่อไปอันนี้คือตัวอะไรกระรอกเหรอ น่าจะใช่นะครับโอเคเซตต่อไปอ่ะเดี๋ยวเซตสุดท้ายแล้วนะมาตัวแรกครับตัว มดอันนี้มดเหรอ โอเคอันนี้คือมดนะครับนี่นี่คือมดเลยเฮ้ยมีมดดำด้วยอ๋อมันสุ่มนะครับมันสุ่มโอเค ต่อไปอันนี้ tiger เสือนะครับว้าวเสือโคตรใหญ่เลยนะ เออ ตามนี้ต่อไปก็เป็นม้าลายนะครับ zebra นั่นเองนี่ เว้ยกัดกันเฉยโอเคปล่อยมันกัดกันแล้วกันต่อไปก็จะเป็นแมมมอสนะครับนี่นี่คือแมมมอสโอ้ นี่คือแมมมอสใช่ไหมมันรู้สึกจะตัวใหญ่กว่าช้างนะน่าจะใช่นะครับต่อไป leopard นี่อันนี้คือเหมือนจะเป็นเสือดาวนะครับอ่า แล้วก็ tiger shark อันนี้ฉลามค้อนเหรอฉลามเอไอเสือฉลามเสือหัวค้อนเลยล่ะอันนี้คือฉลามเสือนะครับ ต่อไปสิงโต <laughs> สิงโตสิงโต สิงโตปล่อยตรงนี้แล้วกันปึ๊บโอเคอันนี้คือสิงโตสิงโตตัวตัวเมียตัวผู้วะตัวเมียแน่นอน ต่อไป white tiger อันนี้เสือเสือขาวนะครับเสือขาววิ่งเฮ้ยนึกว่าจะกัดสิงโตนะครับอ่ะต่อไปตัวสุดท้ายละฟลามิงโก้ปึ๊บนี่อันนี้คือนกฟลามิงโก้นะครับผมนี่ คล้ายๆกับไอ้ที่มันกินผลได้เอาไม่ใช่อันนั้นโดฟลามิงโก้ ติดวันพีซแล้วโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on นี้จริงๆมันก็มีลูกเล่นอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมรีวิวไม่หมดหรอกนะผมก็รีวิวคร่าวๆก็แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on World Animals นะครับผมเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อจะเตือนคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ